มาคุยเรื่องสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องที่ผมเสียเวลาไปทำรูปมาเนี่ยนะฮะขออภัยดีที่ช้านะครับ เราคุยเรื่องของ Buzz LIGHTYEAR นะครับ Buzz LIGHTYEAR เนี่ยก็เป็นแอนิเมชันที่ผมพูดเหมือนในตัวอย่างที่พูดไปแล้วนะว่ามันเป็นแอนิเมชันที่ผมมาเห็นมานานและเห็นว่ามันมี ข่าวที่จะทำแต่ผมมาลืมไปแล้วว่าเฮ้ยมันจะมีเรื่องราวอะไรบ้างวะมันจะเป็นเล่าเรื่องอะไรกันแน่วะ เลยรู้อย่างเดียวคือคริสอีแวนน่ะมาให้เสียง สิ่งเดียวที่ผมรู้คือคริสอีแวนจะมาให้เสียง นั่นคือสิ่งเดียวที่ผมรู้นะครับหนังเข้า16มิถุนายนนะตอนตัวอย่างออกเนี่ยผมยังไม่คิดว่าจะดูด้วยซ้ำหรือ reaction ด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่า เริ่มเอียนกับแอนิเมชันของ Pixar แล้วเริ่มเบื่อเบื่อแอนิเมชันดิสนีย์รายาเนี่ยผมยังไม่ได้ดูเลยเพราะฉะนั้นมันมีความเบื่อ จนกระทั่งแฟนเพจคนนึงนะครับทักมาว่าพี่ reaction LIGHTYEAR หน่อย โอ้โหถ้าใครยังไม่ดูไปดูนะครับ reaction ไปแล้วจะเห็นว่าผม หลุดเลยครับจากเฉยๆก่อนดู พอดูจริง หลุดไปเลยเพราะว่าโอ้โห มันเกินความคาดหวังสิ่งที่เราคาดหวังไว้มันผมใช้คำว่าเกินความคาดหวังแล้วกันเพราะว่า เราไม่รู้จะคาดหวังอะไรเราคิดว่ามันก็คงเป็นพิกซ่าแบบที่เราเคยเห็นโมอาน่าอะไรพวกนี้มันก็เป็นแบบนั่นแต่ว่าพอดูจริงแล้วมันมีสไตล์ของตัวเองมีอะไรหลายหลายต่อหลายอย่างตรงแล้วเขาไปเล่นกับคำว่าสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นได้แบบ สุดยอด Infinity and Beyond นะครับก็ เรามาคุยกันแล้วกันว่าผมชอบอะไรในตัวอย่างนี้บ้างนะครับก็หรือเห็นอะไรในตัวอย่างนี้บ้างนะผมไม่ใช่เจาะตื้นใช่ครับเอาเฮียลืมเปลี่ยน เฮ้ยขออภัยลืมเปลี่ยนเพิ่งเห็น เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนโหเกือบแล้วเกือบแล้วไอ้เฮียลืม เร่งงานเร่งขออภัย โทษทีโทษทีโทษทีขออนุญาต เปลี่ยนก่อนแหละเกือบลืมคุยตัวอย่างแรก LIGHTYEAR นะฮะ ตัวแรกอันนี้ก็เป็นเห็นฐานยิงจรวดซึ่ง ผมพูดใน reaction ไปแล้วว่าเฮ้ยผมรู้สึกมันสวย คือมันใช้โทนสีส้มซึ่งมันก็แบบสวยแบบมีภูเขามีเมฆผมเปิดมาก็สวยแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนหนังดิสนีย์พิกซ่าที่บางทีอยู่ในป่าเลยมันจะมีความแบบ ความไม่ยิ่งใหญ่อ่ะมันจะมีความเล็กๆความน่ารักน่ารักแต่อันนี้มันเปิดมาตุ้มมันยิ่งใหญ่เลยเว้ย ซึ่งมันเข้ากับโทนของตัวละครนะ ซีนที่ต่อมาที่ผมชอบเลยคือนี่ฮะ Buzz LIGHTYEAR แล้วก็เห็นว่าแกชื่อ Buzz LIGHTYEAR ใช่ป่ะแล้วก็ O positive เป็นสารเลือดของแกนะครับเผื่อใครไม่รู้บัสเนี่ยเขาตั้งตามนัก บินอวกาศจริงๆนะบัสชื่อบัสอัลเดรียนสักอย่างเนี่ยเป็นคนที่2ที่ไปเหยียบดวงจันทร์นะครับตอนแรกมันบัส LIGHTYEAR จะชื่อลูน่าเลสักอย่างเป็นตัว L เนี่ยแหละแต่เขาบอกใช่ไหมไม่ไหวว่ะก็เลยไปค้นเกี่ยวกับดวงจันทร์ก็เลยไปเจอว่าเฮ้ยมีคนชื่อบัสก็เลยเอาบัส LIGHTYEAR เนี่ยมาเป็นชื่อของตัวละครนี้จริงๆนะครับก็นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเล่าให้ฟังแล้วกัน นะครับ แล้วเราก็เห็นเรื่องตัวยานแล้วก็จะเห็นตัวคริสตัลที่มันเหมือนจะเป็นตัวให้พลังงานของยานลำนี้แหละที่บามที่บัสที่จะไปขับในตัวอย่างเนี้ยนะครับก็มีแว็บนึงก็แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรอกจะเป็น kyber crystal หรือเปล่า <laughs> จาก Star Wars อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วนี่ก็จะเห็นว่าเป็นแผนการบินนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการบินอ้อมดาวนะครับ บางคนถามจะบินอ้อมดาวทำแมวอะไรครับพี่ คือจริงๆแล้ว มันมีทฤษฎีแห่งโลกความจริงนะ ก็คือโลกเราอ่ะ คือเราไม่ใช่แค่เฮ้ยอยู่ๆอยากปล่อยจรวดก็ปล่อยตอนไหนก็ได้ เราต้องดูว่าโลกมันหมุนไปตรงไหน เราจะไปที่ไหนมุมไหน ดาวตรงนี้อยู่ตรงไหน ใช้เวลาเท่าไหร่ คือมันต้องอาศัยการคำนวณทั้งหมด คือไม่ใช่แบบเฮ้ยกูอยากจะปล่อยจรวดไม่ใช่ไม่ได้ มันต้องมีเวลาของมันนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นในรูปแบบนั้น คือปล่อยออกมาจากโลกแล้วก็เหมือนไปวนวนรอบดาวตรงนี้เพื่อเพิ่มความเร็ว ใช้แรงดึงดูดของดาวเนี่ยที่อาจจะหมุน หมุนรอบพอดีปื๊ดกับอวกาศเพื่อจะตีความเร็วแล้วก็ใช้ความเร็วของการหมุนหมุนของดาวดวงนี้ในการที่speed up ไปอีก แล้วก็ผ่านไอ้ดวงไอ้วงสามวงเนี่ยซึ่งเดี๋ยวมันจะมีในตัวอย่างนี้เป็นฉากที่อธิบายว่ามันจะทำทำไมนะครับเดี๋ยวลองดูกันต่อ อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โผล่เข้ามาตัวอย่างแวบๆผมไม่แน่ใจว่าคนนี้กับผู้หญิงท้ายตัวอย่างคนเดียวกันหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะคนละคน คนนี้เราจะเห็นป้ายชื่อครับ ป้ายชื่อเขาคือว่าชื่อว่าฮอสทอน ฮอสทอนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นนักเขียน ชาวอเมริกันนะครับ ชื่อนาธาเนียลฮอตทอนซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมต้องเป็นเขานะ ก็คือเขาบอกเป็นนักเขียนเรื่องสั้นคนสำคัญอเมริกานะครับ เกิดวันที่4กรกฎาคม1804 เมืองซาเลมนะครับแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา ซึ่งนิยายเขาจะมีพวก The Scarlet Letter The House of Slave Twice Toon Tale The ผมก็คือแต่บอกทุกคนตรงๆนะ ผมไม่เคยอ่าน เพราะฉะนั้นก็เลย มันอาจจะมีความหมายเสริมมากกว่านี้ ถ้าใครรู้ก็บอกมาแล้วกัน แต่ว่าว่าง่ายคือนามสกุล ฮอตทอนฮอตทอนใช่ไหมแต่แป๊บนึงดูก่อน นามสกุล นาธานีนามสกุลฮอตทอนนะครับ ก็อันนี้ผม ไม่รู้ความหมายแฝง แต่ก็เล่าให้สู่กันฟังแล้วกัน แล้วก็มีซีนที่เห็นหน้าบัสครั้งแรกนะก็ฟินดีอยู่เหมือนกันนะ คือหน้าแบบการ์ตูนเลยอะเออหน้าแบบตัวการ์ตูนที่เราเห็นนะ แต่ว่า มันก็ดูมีแสดงอารมณ์ได้มากกว่านะฮะ ก็มีฉากที่บิน ฉากบินเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะ มันทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ยมันพยายามที่จะ หนีจากโลกนี้หรือเปล่าวะ หาวิธีที่หนีจากโลกใบนี้หรือเปล่าไปหาโลกใหม่หรือเปล่า เพราะผมดูที่พื้นอะ จะเห็นได้ว่าพื้นมันไม่มีต้นไม้เลยเว้ย คือตอนแรกเราเห็นว่าเฮ้ยมันสวยมันเป็นสีน้ำตาลว่ะ แต่พอดูตัวอย่างนี้ซ้ำอีกรอบตอนคัดรูปเนี่ยเพิ่งมาเห็นว่าเฮ้ย พื้นที่รอบๆมันเป็นสีน้ำตาลหมด มันอาจจะเป็นโลกที่มันไม่เหลือ พืชอีกแล้วหรือเปล่าวะ มันจะเป็นโลกที่ไม่มีพืชเหลืออีกแล้ว หรือพืชที่มีอยู่ก็คือเหมือนเป็นแบบศัตรูซึ่งเราจะเห็นในรูปต่อๆไป เป็นศัตรูไปหมดแล้วหรือเปล่า มันอาจเลยต้องหนีจากดาวดวงนี้ไปหาทรัพยากรดวงอื่น หรือหนีจากดาวดวงนี้ เพื่อไปสำรวจหาพื้นที่ใหม่ ๆ ให้กับคนที่จะย้ายไปคือ to infinity and beyond สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นจะหมายความว่า คุณต้องไป อีกจักรวาลหนึ่งเพื่อไปค้นหาว่าเฮ้ย มันจะมียานดาวที่พวกเราสามารถจะมีชีวิตอยู่ได้หรือเปล่า ที่ไม่ใช่ดาวนี้ที่อาจจะ ไม่มีพืชหลงเหลือแล้วหรือพืชกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ออกมาไล่ล่าฆ่าคน เป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้คือทฤษฎีของผมนะ ต่อมาก็จะมีปุ่มนะครับที่ขึ้นว่า Hyper Launch นะก็จะเป็นจุดที่เขากดเพื่อเข้าเพื่อเร่งยานเข้าไปสู่วงโคจรของ ดวงอาทิตย์หรืออาจจะเป็น วงอาทิตย์ที่ผมบอกว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มเร่งความเร็วของยานที่เร็วระดับหนึ่งแต่ว่าใช้แรงดึงดูดของเนี้ยในการแรงเหวี่ยงของดาวดวงนี้ในการช่วยเหวี่ยงเข้าไปอีก นะครับ ก็เห็นบัส LIGHTYEAR กับผมของเขาซึ่ง อันนี้จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่เราได้เห็นผมของบัส LIGHTYEAR ในแอนิเมชันในแอนิเมชัน Toy Story เนี่ยแน่นอนเราไม่เห็นเพราะว่าแกใส่เป็นของเล่นมันถอดไม่ได้ แต่ว่าบัส LIGHTYEAR ในแอนิเมชันเองก็ไม่เคยถอดออกมานะครับไม่เคยถอดที่สวมหัวนี้มาก่อนเหมือนกัน นะก็นี่ก็จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์จริงๆที่เราเห็นผมของบัส LIGHTYEAR นะครับ อันนี้ก็เป็น3ดวงที่ผมบอกว่ามันจะไปหมุนรอบแล้วก็พุ่ง3อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่ช่วยเป็นส่งแรงขับเข้าไปอีก นะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับเป็นซีนที่ผมว่าน่าจะถึงดาวที่เขาอยากจะไปแล้วจะเห็นว่าดาวตรงเนี้ย โทนสีคนละโทนเลยเห็นไหมโทนสีแรกน้ำตาลทะเลทรายอันนี้มาเป็นเขียวผมก็เฮ้ย หรือมันมาเพื่อนี้เพื่อจะไปหาทรัพยากรหรือหาดาว บัส LIGHTYEAR อาจจะมีทำหน้าที่ที่จะไปหาตรงนี้หรือเปล่าหาดาวที่จะพออยู่ได้ หรือเปล่าในการแบบไปหาอีกจักรวาลนึงอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งไอ้ดาวดวงนี้เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะ ผมเห็นยานด้วยแหละไม่ใช่แค่ดาวเห็นยานด้วยแหละ มันทำให้ผมนึกถึง เดโกบา เดโกบาคืออะไรเดโกบาคือดาวดวงหนึ่งใน Star Wars ครับที่เป็นดาวที่ โยดาไปอยู่เพราะว่ามันมีดาวที่มีสิ่งมีชีวิตเยอะแยะมากคนที่เป็นเจไดที่เก่งๆไปอยู่ก็คือจะไม่มีคนอื่นก็จับไม่ได้ว่ามีมาอยู่ที่นี่เพราะว่าเป็นดาวที่มีแมนดาโลเรียนเยอะมากไอเขาเรียกว่าอะไรว่าแมนดาโลเรียนไม่ใช่ ไอตัวที่มันเป็นแบบพลังเจไดมี Force เป็นดาวที่มี Force เยอะมาก มันทำให้ผมนึกถึงนะทั้งยานที่มันเหมือนกับ X-Wing บรรยากาศเขียวๆหมอกๆต้นไม้ขึ้นเยอะๆจริงๆมันทำให้ผมนึกถึงเดโกบาเลยแต่คงไม่ใช่นะฮะแต่คงไม่ใช่คงแบบไม่ได้บอกว่านี่อยู่จากวาเด Star Wars หรอกแต่ว่าผมคิดว่า น่าจะ ref มาจากเดโกบาแน่ๆมันมีความเหมือนมากแน่ๆนะครับก็ มีอันนี้นะฮะก็ตรงนี้ถ้าเป็นครั้งแรกที่เราได้เสียงคริส อีแวนนะก็จะเป็นเฮ้ยทำเสียงตกใจกับแมวนะที่เหมือนจะเป็นหุ่นยนต์ USB อ่ะแล้วก็มาถึงฉากที่ น่าจะอธิบายสิ่งที่เขาพยายามจะทำตรงนี้อยู่นะครับเราจะเห็นคร่าวๆตรงนี้ก็จะมี Hyper Speed นะครับตรงนี้แล้วก็มีเนี่ย U เนี่ยจะเห็นได้ว่า V us เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นหน่วยเยียที่ใช้เวลาประมาณ4ปีแต่ถ้าเป็น U กับเครื่องบินเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับอ่ะ มันจะมีอันนึงที่เป็นภาพกว้างอันนี้ก็จะมีอีกคนนึงนะครับดูอยู่ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูแล้วกัน ปึ๊บ เอาผิดอันขออภัย ผิดรูป ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวขอขยายก่อน คุณจะเห็นคร่าวๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าออกมาจาก ดาวโลกนะปึ๊บปึ๊บหมุนหนึ่งรอบแล้วก็กด hyperspeed ตุ้มบินเข้าตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราไปกับยานนะพวกเราเห็นป่ะตอนฉากแรกก็จะมียานลำนี้อยู่ใช้เวลา4ปีถ้าคุณไปกับยานแค่นี้ใช้เวลาแค่4นาทีเท่านั้นเอง นะครับก็น่าจะเป็นหมุดหมายสำคัญของหนังเรื่องนี้ว่าแต่ว่าไปทำไมเนี่ยคำถามสำคัญมากกว่าคือไปทำไมไปเพื่ออะไรวะมึงจะไป ดาวดวงนั้นเพื่ออะไรจะใช้เวลา4นาทีเพื่ออะไรแต่ผมเดาว่าน่าจะไปหาทรัพยากรดาวที่มันอยู่ก็อาจจะแบบไม่ไหวแล้ว คุณภาพไม่ไหวแล้วอาจจะต้องหาเวลาเนี่ยยังจะมีฉากนี้ที่ผมคิดว่าฉากนี้นะก็จะเป็นฉากที่ดาวที่เขาอยู่นั่นแหละด้วยจากโทนสีส้มต่างๆจะเห็นว่าพืชบนดาวนี้น่าจะเป็นกลายเป็นศัตรูกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสำหรับมนุษย์ไปแล้วนะครับก็บัสก็อาจจะต้องหาเวลาหาวิธีทางที่ไปหาสำรวจหรืออาจจะไปหาอะไรบางอย่างในโลกใบนั้นที่ เป็นทรัพยากรที่อาจจะช่วยชีวิตคนบนโลกที่เหลือได้หรืออาจจะไปหาดาวที่พอจะอยู่ได้เพื่อจะแบบเหมือนไปสำรวจ4ปี4นาทีไปสำรวจใช่ไหมสำรวจปุ๊บถึงแล้วก็โอเคดาวนี้อยู่ได้แล้วก็อาจจะส่งข้อความกลับมาหาพวกที่เหลือว่าโอเค งั้นมึงมาด้วย4ปีใช้เวลา4ปีไปที่ดาวดวงนั้นได้เลยว่าเป็นดาวที่ปลอดภัยสามารถอยู่ได้เพราะว่าถ้าเราไปถึงเดินทาง4ปีไปถึงแล้วมันอยู่ไม่ได้อะมันอยู่ไม่ได้จริงๆใช้ชีวิตไม่ได้มันก็เหมือนกับเสีย4ปีไปฟรีๆนะสู้ส่งคนคนนึงไปสำรวจก่อนมันก็แบบ มันก็เป็นวิธีการที่มันฉลาดกว่านะครับ แล้วก็น้องแมวที่ดูดข้อความอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นบัสดูดหรือตัวร้ายดูดหรือใครดูดก็เหมือนอาจจะดูดข้อความของ hyper beam ตรงนี้การบิน ไปสู่ อีกจักรวาลนึงไปสู่ระยะไกลก็อาจจะต้องเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่อาจจะโดนขโมยนู่นนั่นนี่นะครับ แต่ผมรู้แน่ๆว่าอีน้องตัวนี้จะเป็น USB ที่ทำออกมาขายแน่นอนนะครับแน่นอนหน้าตาน่ารักแบบนี้เป็น USB แน่นอนนะครับ แล้วก็มีฉากที่กรี๊ดที่สุด ผมตอนดูครั้งแรกอะผมคิดว่าจะเป็นบัสที่ใส่ชุดบัส LIGHTYEAR เดินไปขึ้นยานแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่บัสหรอก มันน่าจะเป็นตัวร้ายในเรื่องนี้นะครับชื่อว่า Emperor คุยเรื่องนี้ต่อดีกว่าโทษทีเมื่อกี้ไฟดับไปนะครับอย่างที่บอกตอนไอ้ตัวเนี้ยตอนแรกอะผมคิดว่าตอนดูตัวอย่างครั้งแรกอะผมคิดว่าเป็นบัสเดินกำหาแต่ผมคิดว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่บัสหรอกด้วยความว่าแบบโทนสีที่มันเป็นโทนแบบ ชั่วร้าย บวกกับซีนนี้ที่ซีนต่อมาเป็นซีนเหมือนจะมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ในกล่องแล้วเปิดออกมา ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไอตัว Evil Emperor Sus บางคนบอกอ่านว่า Sus อ่านว่าซุกก็ตามมาแล้วกันครับ Emperor Sux ของผมนะฮะก็อยู่ใน อยู่ในซีนนี้ด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นไอตัวร้ายนี่แหละ ซึ่งตัวร้ายเนี่ยก็จะมีความหลังกับพี่บัสอยู่นะครับถ้าใครดู Toy Story 2 ก็จะรู้แล้วกันแต่ผมไม่พูดแล้วกันเพราะรู้พูดใน reaction ไปแล้วเผื่อมันจะ spoil นะครับแล้วก็ ซีนสุดท้ายก็เป็นซีนที่เห็นว่าชุดที่พี่บัสใส่มาทั้งตอนมันจะไม่ใช่ชุดนี้แต่เห็นว่าชุดที่เราเห็นแกเป็นอุปกรณ์ของเล่นนะฮะก็จะเป็นชุดที่มีปีกมีอุปกรณ์ยิงเลเซอร์นู่นนั่นนี่ได้หมดอ่ะ ก็เจ๋งดีเหมือนกันว่าอาจจะเป็นชุดที่แกออกไปสู้ตอนสุดท้ายก็เป็นได้เหมือนกันนะแล้วก็เห็นว่าแกว่า เหมือนแกอยากจะใส่ชุดนี้ก็เหมือนแบบเป็นนักบินอวกาศที่เห็นชุดอวกาศครั้งแรกนะครับแล้วก็ ผมว่าเขาหาวิธีจบได้เจ๋งมากเลยคือจบว่ามีว่า To Infinity สู่ความเวิ้งว้าง อันแล้วก็เป็น2ตัวละคร ยิ้มด้วยกันแล้วก็นิ้วแตกกันซึ่ง มันก็คือ reference ถึงไอ้นี่แหละ Creature of Adam ของ Michelangelo นี่แบบพระเจ้าจับมือกับมนุษย์ อันนี้ก็เหมือนกันว่าเอ้ยไปอวกาศก็เหมือนกับแบบการไปก้าวเข้าไปสู่ความ ใกล้เคียงกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ ซีนจบก็คือเป็นมือที่แบบเหมือนระเบิดอ่ะเหมือนแบบเรามือชนกันแล้วอันนี้ก็เป็นนิ้วชนกัน สู่ความเวิ้งว้างก็พูดอันไกลโพ้นแต่แบบ เลือกที่จะปล่อยมือก่อนนะฮะก็ เจ๋งเจ๋งผมรู้สึกว่า ผมไม่รู้หรอกว่าหนังมันจะดีไม่ดีผมไม่รู้หรอกว่า มันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะแต่สิ่งที่ผมรู้อย่างหนึ่งคือ มันขายผมได้ สิ่งที่ผมรู้อย่างหนึ่งคือมันขายผมได้แน่นอนครับมันจากแอนิเมชันที่ผมรู้สึกว่ามึงสร้างทำไมมึงจะทำทำไมมึงจะ work หรอสู่แอนิเมชันที่ผมรู้สึกว่าเฮียอยากดูว่ะ อยากเข้าพรุ่งนี้เลยอ่ะได้ไหมคือมันขายผมได้ในทุกๆอย่างผมรู้แหละมันขายความ nostalgia มันขายความแบบความหลังความผูกพันกับอดีตของเราผมเข้าใจเว้ย แล้วผมก็เป็นเหยื่อของโปรโมชั่นอันนี้คือเขาคงรู้แล้วแหละว่าแทนที่จะสร้างแอนิเมชันที่ไม่มีใครรู้จักเกี่ยวกับอวกาศกูไม่สู้สร้างแอนิเมชันที่ แต่กูละครที่มีคนรู้จักคนที่เป็นแฟนหนังมันไม่ใช่ของเล่นแต่ว่ามันเป็นชื่อมันชื่อเดิมบุคลิกมันอาจจะไม่เหมือนกันเสียงมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่มันเป็นตัวละครที่คนรู้จักมันก็ยังทำให้คนที่มีความรู้สึกว่า กูอยากดูมากขึ้นซึ่ง แล้วผมอย่างหนึ่งในนั้นก็คือผมที่เป็นเหยื่อโปรโมชั่นที่โตกับ Toy Story ผูกพันกับ Toy Story ผูกพันกับสู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นสู่ความกับ To Infinity and Beyond เพราะฉะนั้นมันก็เลย มันขายได้อะพูดงงๆว่าคือขายได้ แล้วที่ผมเห็นนะที่ผมเห็นข่าวนะเพื่อนไม่ได้ตัดมาให้ดูแต่ว่า LIGHTYEAR เนี่ยเป็น teaser ที่มีคนดูเยอะมากนะครับ83ล้านวิวใน24ชั่วโมงนะครับมากกว่า Eternal อ่ะ ว่ากันง่ายมากกว่า Eternal แล้วก็เป็นแอนิเมชันที่มียอดวิวสูงสุดเป็นอันดับ2ของ Pixar เลยอันดับ1คือใครอันดับ1คือ Toy Story เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูก่อนปึ๊บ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 83ล้านใน24ชั่วโมงนะครับ Only Not Beast นะครับก็คือมี โหเยอะมากทำเอาชนะทั้ง Toy Story 4 นะครับเอาชนะ Soul เอาชนะ Luca เอาชนะ Eternal นะครับที่ทำไปได้แค่77ล้านนะครับแต่ว่าก็ Cruella ก็ได้แค่71ล้านนะก็คือชนะเยอะมากแต่ที่แพ้เนี่ยแพ้แค่อันเดียวเลยคือแพ้ Incredible 2 นะครับก็ถือว่าโอ้โหก็โหดนะก็แสดงว่าไม่ใช่ผมคนเดียว ที่ รู้สึกแบบ รู้สึกดูแล้วมันรู้สึกอะแล้วอยากดูซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ผมคนเดียวเพราะฉะนั้น ก็คงมีใครสักคนที่รู้สึกเหมือนเราเป็นเหยื่อการตลาดที่เน้นการตลาดแบบ <laughs> การตลาดแบบ เขาเรียกว่าไงเดียการตลาดแบบเอาความหลังมาเป็นอาวุธซึ่ง เรียบร้อยครับพ่ายแพ้เรียบร้อยอยากดูมากๆกับ LIGHTYEAR นะครับก็ถามคนดูแล้วกัน นะครับอยากดูไหมตัวอย่าง LIGHTYEAR เอ้ยไม่ใช่อยากดูไหมหนัง LIGHTYEAR รู้สึกเหมือนผมไหมรู้สึกว่า ไม่ได้รู้ความไม่อยากสนใจเรื่องราว ของเล่นชิ้นนี้หรอกมันก็เป็นของเล่นมันจะไปสนใจเรื่องราวมันทำไมก็คอมเมนต์มาได้นะผมว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นๆคิดยังไงกับประเด็นนี้นะครับ มาดูช่องแชทต่อนะครับ